ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย
ทฤษฎีหรือหลักการที่ใช้ศึกษาโหราศาสตร์จีน หนึ่ง หยินหยาง สอง สี่ฤดูกาลบวกหนึ่งศูนย์กลาง สาม ยี่สิบสี่ทิศทางหรือขุนเขา สี่ เบญจธาตุ สามวงจร ห้า ปฏิกิริยาของสิบต้นฟ้า ภาคีพิฆาต หก ปฏิกิริยาของสิบสองกิ่งดินหรือนักษัตร หกจุดหนึ่ง ภาคีไตรภาคี หกจุดสอง สามหมวดห้าธาตุ หกจุดสาม ชงเฮงไหผัว แผนผังเรื่องราวของพื้นที่จะใช้ทฤษฎีหรือหลักการในข้อ หนึ่ง หยินหยาง สอง สี่ฤดูกาลบวกหนึ่งศูนย์กลาง สาม ยี่สิบสี่ทิศทางหรือขุนเขา และสี่ เบญจธาตุ เป็นหลักการพื้นฐาน
ส่วนแผนผังเรื่องราวของบุคคลจะใช้ทฤษฎีหรือหลักการในข้อ ห้า ปฏิกิริยาของสิบต้นฟ้า และ หก ปฏิกิริยาของสิบสองกิ่งดินหรือนักษัตร เป็นหลักการพื้นฐาน ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย
เมื่อเราทราบทิศทางทั้ง ยี่สิบสี่ ทิศแล้ว ทำให้เราเข้าใจเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในภาพ ยี่สิบสี่ ทิศนี้ ก็คือหัวข้อหนึ่งที่เรียกว่า สามหมวดห้าธาตุ ซึ่งเป็นหัวใจของวิชาฮวงจุ้ยและดวงจีนอย่างหนึ่งที่สำคัญ ที่เราควรจะเข้าใจและจดจำให้ได้อย่างแม่นยำ ดังนี้ เราใช้เรื่องสามหมวดห้าธาตุเป็นหัวใจของวิชาฮวงจุ้ยและดวงจีน ไม่ว่าจะเป็นการเสริมความเป็นมงคล ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็สามารถดูแลใส่ใจความสะอาดและความสว่าง บริเวณพื้นที่ในส่วนนักษัตร แม่ธาตุของที่อยู่อาศัย ที่เข้ากันกับดวงชะตาหรือปาจื้อของท่าน
ก่อนจะเข้าเรื่องสามหมวดห้าธาตุ มีเรื่องหนึ่งที่ควรทำความเข้าใจ คือกฎไตรลักษณ์ ที่ว่าทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เพื่อให้เข้าใจแก่นแท้ของสามหมวดห้าธาตุ แต่สำหรับเรื่องสามหมวดห้าธาตุ จะเพิ่มเติมในส่วนดับไป คือให้รายละเอียดที่มาจากผังเหอถู และสภาวะหยินหยาง ได้แก่ส่วนที่เหลือและสะสมไว้ที่ศูนย์กลาง
โดยจะกลายเป็นสงบนิ่งและสะสม และรอรอบถัดไปเพื่อกำเนิดใหม่อีกครั้ง
ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย วัฏจักรเกิดดับ สิบสอง วงจร แบ่งเป็น สาม ช่วงใหญ่ๆดังนี้ หนึ่ง ช่วงวัฏจักรขาขึ้นของสรรพชีวิต สอง ช่วงวัฏจักรขาลงของสรรพชีวิต และ สาม วัฏจักรในส่วนของช่วงวิญญาณนั่นเอง
การนำวัฏจักร เชี่ยงแซ หรือวัฏจักรเกิดดับ สิบสอง วงจร ไปประยุกต์ใช้ วัฏจักรเชี่ยงแซ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจ การเปลี่ยนแปลงของพลังงานในชีวิต การตระหนักถึงช่วงเวลาต่างๆในวัฏจักรนี้ สามารถช่วยให้เราปรับตัว และเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายหรือโอกาสที่อาจเกิดขึ้น
เนื่องจากสังคมเกษตรกรรม ยังมีวิวัฒนาการทางการแพทย์ไม่แพร่หลาย การอธิบาย สิบสอง เชี่ยงแซ จึงเน้นการอธิบายให้เข้ากับเรื่องของฤดูกาลของจีน ซึ่งใช้หลักการเบญจธาตุ สามวงจร
ดังนั้นการนำวัฏจักร เชี่ยงแซ หรือวัฏจักรเกิดดับ สิบสอง วงจร ไปประยุกต์ใช้จึงลดเหลือเพียงแค่ ห้า วงจร เกิดดับ เพื่อให้เข้ากับหลักการดังกล่าวและผังเหอถูนั่นเอง ห้า วงจร เกิดดับ ได้แก่อ๋วง เสี่ยง ฮิว ชิว และสี ห้า วงจร เกิดดับ ดังกล่าว ใช้สำหรับอธิบาย เรื่องความแข็งแรงและอ่อนแอของ ดิถี ในวิชาดวงจีน ซึ่งจะอธิบายต่อไปในเรื่อง ยี่สิบสี่ ศาสตร์ฤดูของจีน นั่นเอง
ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย สามหมวดห้าธาตุแบ่งได้สองมุมมองคือ หนึ่ง มุมมองของเรื่องราวโดยใช้หลักไตรภาคีหรือกลุ่มนักษัตร สอง มุมมองของพื้นที่โดยใช้หลักไตรทิศทั้งสี่ ไตรภาคีคือส่วนที่ชัดเจนที่สุดใน สิบสอง วงจร เกิดดับ ดังนั้นจึงมักจะถูกนำมาใช้สำหรับทำนายดวงชะตา เพื่อให้เห็นภาพง่ายที่สุด
แต่ว่าถ้าขาดมุมมองในเรื่องของพื้นที่ไป ก็จะขาดความเข้าใจในวิชาฮวงจุ้ย
ไตรทิศทั้งสี่กับกฎไตรลักษณ์
กฎไตรลักษณ์มีสามจุดสำคัญคือเกิดขึ้นตั้งอยู่ และดับไป จุดเริ่มต้นคือนักษัตรพาหะ จุดสูงสุดคือนักษัตรแม่ธาตุ และจุดสะสมคือนักษัตรขุนคลัง เทคนิคการจำไตรภาคี ให้ท่องสิบสองกิ่งดินตามแนวตั้ง ท่องจำไตรภาคีเพื่อให้จำสามหมวดห้าธาตุให้ได้และเข้าใจมากขึ้น จุดเริ่มต้นคือนักษัตรพาหะ ได้แก่ขานว่ากุลมะเสง จุดสูงสุดคือนักษัตรแม่ธาตุ ได้แก่มะเมียชวดเถาะระกา และจุดสะสมคือนักษัตรขุนคลัง ได้แก่ฉลูมะแม จอมะโรง
ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย การหาชี้หลักและชี้รองของแต่ละนักษัตร ภาพตัวอย่างกิ่งคลังในป่าจื้อ หรือวิชาดวงจีน ตัวอักษรบนสุดในช่องกิ่งคลังคือชี้หลักของแต่ละนักษัตร
ตัวอย่างนักษัตรมะโรง มี ชี่ย่อย สามตัวคือดินหยาง ไม้หยินและน้ำหยิน ตัวอักษรบนสุดในช่อง กิ่งคลัง คือชี่หลักของแต่ละนักษัตร ตัวอักษรแถวถัดลงมาในช่อง กิ่งคลัง คือ ชี่รอง ของแต่ละนักษัตร
ชี้หลักคือพลังแท้ของนักษัตร ชี้รองคือพลังที่ได้จากสองส่วน ได้แก่ไตรทิศและไตรภาคี
ยกตัวอย่าง เช่นนักษัตรมะโรงประกอบด้วย ชี่ย่อย คือ ไม้หยินได้จากไตรทิศธาตุไม้ ดินหยางคือพลังแท้ น้ำหยินได้จากไตรภาคีธาตุน้ำ
การหาชี้หลักและชี้รองของแต่ละนักษัตร
ภาพ ยี่สิบสี่ ทิศทาง ได้ให้ข้อมูลที่สำคัญอย่างหนึ่ง ก็คือชี้ที่เข้ากระทำการของแต่ละนักษัตร ดังนี้
ตารางสรุปจำนวนวันเข้ากระทำการ พฤษภาคม มิถุนายนและกรกฎาคม
จากตารางนี้ เราจะเห็นความสัมพันธ์ภายในวงจร ไตรทิศธาตุไฟ โดยอาศัยสามธาตุหรือสามสถานะหลักในฤดูกาลธาตุไฟนี้ คือธาตุไม้ธาตุไฟและธาตุดิน จากผังเหอถู แสดงให้เห็นความสัมพันธ์ในฤดูกาลธาตุไฟอย่างชัดเจน คือธาตุไม้ธาตุไฟและธาตุดินนั่นเอง
ส่วนธาตุไม้จะถูกกักเก็บไว้ที่เดือนมะแมคลังไม้ เพื่อรอปลดปล่อยในฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งส่วนนี้จะเป็นไปตามภาพไทจีนั่นเอง
เมื่อขณะที่สิบต้นฟ้าลงมาประจุสนามพลังณทิศทั้งสี่ จะทำให้เกิดปฏิกิริยาไตรทิศตามธาตุหรือสถานะต่างๆและเกิดเป็นสิบสองกิ่งดินหรือนักษัตรดังนี้
พื้นที่ทิศใต้ มีต้นฟ้า ไม้หยิน ไฟหยาง ไฟหยิน ดินหยาง ดินหยินและทองหยาง ลงมาประจุสนามพลังณเดือนพฤษภาคม มิถุนายนและกรกฎาคมตามจำนวนวันที่กล่าวไปแล้ว ทำให้เกิดไตรทิศธาตุไฟคือนักษัตรมะเสง งูเล็ก มะเมีย ม้า และมะแม่ แพะ ตามลำดับ ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย
ชี่สามประเภทตามวิชาสามประสานฟ้าคนดินเป็นหนึ่งเดียวได้แก่ หนึ่ง ชี่ฟ้าคือสิบต้นฟ้า สอง ชี่ดินคือจำนวนวันในแต่ละเดือนของชี่ที่เข้ากระทำการในสิบสองนักษัตร สาม ชี่คนคือกิ่งคลังในป่าจื้อวิชาดวงจีน
ไตรทิศทั้งสี่กับกฎไตรลักษณ์ ขณะนี้เรากล่าวถึงสองไตรทิศไปแล้ว ก็คือไตรทิศไม้และไตรทิศไฟ ซึ่งอยู่ในบริเวณที่หนึ่งของผังเหอถู ส่วนบริเวณที่สองของผังเหอถู คือไตรทิศทองและไตรทิศน้ำ ซึ่งก็คือครึ่งหลังของแต่ละปีนั่นเอง
หากเราจะเทียบเคียงกฎไตรลักษณ์กับไตรทิศทั้งสี่จะได้ดังนี้ จุดเริ่มต้นคือพาหะ จุดสูงสุดคือแม่ธาตุ และจุดสะสมคือขุนคลัง